สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรานะครับ สุขภาพดีเมื่อมีอาจารย์โด่งโดยผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ Doeng Nattanun ศิริเจริญครับ ในตอนนี้ผมอยากจะ นำเรื่องราวที่ดูแลสุขภาพจิตผู้สูงอายุในบ้านของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งหลายๆคน อาจจะลืมเลือน หรือละเลยไม่ได้ทำนะครับ จริงๆตอนที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าจะเล่าเรื่องราวของการลดความห่วงใยของผู้สูงอายุในบ้านจากประสบการณ์จริงของผม ผมเล่าเล็กๆนะฮะว่าผม เคย ไปจังหวัดเชียงใหม่ ตอนสมัยที่เรียนอยู่มศหนึ่งนะครับ ไปเจ็ดวันโดยไม่ได้บอกคุณแม่ โดยไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับว่าตัวเองไปไหน เพราะตอนนั้นเราคิดว่าเราเนี่ยโตแล้ว ดูแลตัวเองได้แล้ว แต่ทันทีที่กลับมาบ้านนะครับ ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมนะครับ ผมก็ไปกับเพื่อน พอกลับมาคุณแม่พูดคำแรกเลยครับว่า โด่งไปไหนทำไมไม่บอกแม่รู้แม่เป็นห่วง ตอนนั้นผมไม่ได้รู้สึกเลยนะครับว่า แม่ทำไมจะต้องเป็นห่วงด้วย ไม่รู้สึกว่าจริงๆแล้วนั่นเป็นการทำร้าย จิตใจของผู้ที่รักและปรารถนาดีเป็นห่วงเป็นใยเรานะครับก็คือคุณแม่ของเรา ผมมารู้อีกทีหนึ่งเมื่อตัวเองโตแล้วนะฮะมีลูกมีหลานของตัวเองแล้วก็เลยรู้ว่าโอ้โหความเป็นห่วงใยนี่มันแบบ สุดยอดเลยนะของความทุกข์จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นลูกหลานอยากดูแลสุขภาพจิตเนี่ยไปไหนมาไหน ต้องบอกผู้ปกครองนะครับจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็แล้วแต่ขอให้บอกนะครับว่าเราไปไหนท่านจะได้ ไม่เป็นห่วง นะครับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากจะปิดท้ายของตอนที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องราวที่อยากจะให้ลูกหลานเนี่ย ดูแลสุขภาพจิตของผู้สูงอายุด้วยสื่อใหม่อีกอย่างหนึ่ง ผมพูดถึงสื่อใหม่ก็คือโทรศัพท์มือถือประเภทสมาร์ทโฟนนะครับเพราะว่าสามารถจะติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายและบางทีก็ลดเรื่องขั้นตอนยุ่งยากจะต้องพูดคุยทักทายก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีไม่มีเวลาหรือว่าเดี๋ยวกลัวจะไปรบกวนท่านอะไรเงี้ย ต้องมีโทรศัพท์เข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีเสียงแล้วก็ อะไรหลายอย่างแต่การใช้โทรศัพท์มือถือ ด้วย รูปแบบอื่นๆเนี่ยมันมี อย่างที่บอกส่งรูปภาพภาพนิ่งก็ได้ส่งเป็นคลิปวิดีโอ ถ่ายเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้ บันทึกเป็นเสียงอย่างเดียวก็ได้ นะส่งเป็นสติ๊กเกอร์ก็ได้ นะสิ่งที่ผมอยากจะให้ส่งและอยากจะให้บอกอีกอย่างนึง ลูกหลานนะครับ ก็คือ การบอกว่ารัก แล้วก็ รู้ ถึง พระคุณของท่านรำลึกถึงพระคุณของท่านอยู่เสมอคือคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยนะครับ วิธีการบอกก็มีหลายอย่างอย่างที่บอกไปทั้งหมดนะครับจะส่งเป็นรูปภาพคลิปเสียง ถ้าเขินอายในบางบ้านนะที่มีวัฒนธรรมซึ่ง เอ่ออาจจะไม่ได้พูดเรื่องนี้กันโดยตรงต่อหน้าเพราะว่ารู้สึกเขินนะเนาะก็เข้าใจเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นเรามีเครื่องมืออื่นๆที่จะมาช่วย เรา ในการดูแลสุขภาพจิตของผู้สูงอายุบอกรักท่านบ้าง นะฮะ เคยไหม นะถ้ายังไม่เคยต้องลองครับ นะ พ่อรักลูกนะพ่อก็ทำได้แม่รักลูกนะ ลูกเองนะครับทำไมไม่บอกละคุณพ่อครับคุณแม่ครับ ผมรักคุณพ่อคุณแม่ที่สุดเลย นะรักทุกวันนะ นั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องอยู่กับผมไปนานๆนะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แข็งแรงแข็งแรงนะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปนะ ทำสิครับส่งสิครับรับรองเป็นเรื่องดีมากๆและจะช่วย ทำให้ ผู้สูงอายุของเรานั้นมีความสุขจริงๆเลยครับ นะฮะท่านไม่ได้ต้องการอะไรมากมายจากลูกหลานต้องการรู้ว่าลูกหลานเนี่ยรู้สึกยังไงต่อท่าน นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอยากจะเน้นการส่งเสริมดูแลสุขภาพจิตด้วยการบอกรัก บอกถึงความรู้สึกของเราที่มีต่อผู้สูงอายุว่าเรารักและห่วงใยท่านเช่นเดียวกับที่ท่านรักและห่วงใยเรา ทำกันนะครับ รีบทำนะฮะอยากให้รีบทำทำเลยครับไม่ต้องเขินอายนะครับ แล้วพบกันใหม่สุขภาพดีเมื่อมีอาจารย์โด่งโดยผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐนันท์ ศิริเจริญขอบคุณมาก สวัสดีครับ